ตัวเล็กจัง เล็กจังเราอะ นี่ ดื้อ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่เนโกะเอมอนคาเฟ่เชียงใหม่นะคะ กับน้องตูนสุดแสนน่ารักของเราวันนี้คอสเป็น
ชิโนบุค่ะ
และ ผมนะฮะ คอสเป็น <laughs> ทันจิโร่ หน้าโคตรเก่า
ที่ไหน เราอยู่ที่
ก็อยู่ที่เนโกะเอมอน
<laughs> นอนน้อยอีกแล้วกู
อยู่ที่เชียงใหม่นี่ดูบรรยากาศรอบๆ
ป่า
ดึบ ดึบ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 ไหมดึบไหมเออดึบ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 
เออนี่ยังเป็นแบบด้านนอกอยู่
เออเอออันนี้คือแบบส่วนด้านหน้าของร้านเนาะเรายังไม่ได้เข้าไปข้างในเพราะว่าวันนี้ มันจะมีลูกค้าปกติด้วยที่เขาเข้ามาเฮ้ยแสงไม่ได้เลื่อนเลื่อนเฮ้ยเออ
<laughs>
เฮ้ยจริงมันจะมีด้านในของร้านมันจะเป็นสวนสวยมากแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ถ่ายกันเพราะเราเพิ่งมาถึงได้สักพักแล้ว
ใช่ พัก แค่ชั่วโมงเดียวเอง
ชั่วโมงเดียวเอง
วันนี้ตอนนี้คือบ่ายสอง
ถามได้ถ่ายยัง
ยัง
ยังทำอะไรอยู่กิน
กิน <laughs>
กินอย่างเดียว นะคะ เออ เอ้ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะทำคลิปตอบคำถาม Q&A นะคะโดยมีน้องตูนมาช่วยด้วยนี่
โอเค
เดี๋ยวจะทำคลิปแยกคือที่จริงตอนแรกว่าจะทำรวมไอ้คลิปไอ้ฉลองครบ 10,000 Subscribe ใช่ไหมแล้วประมาณว่าคือมันจะมีวันอีกวันหนึ่งที่ถ่ายไฟเป็นโปรใหญ่มาก แต่เราจะถ่ายกันวันนั้น แบบ
อืม
ผู้เล่ผู้เล่ทุกคนเชิญทุกคนมาทำกิจกรรมกันวันนี้เราก็จะตอบคำถาม Q&A ไปก่อน นะคะ คิดถึงทุกคนจัง แบบว่าอยากให้ถึงวันที่20เร็วๆ30กว่าชีวิตวะ
เหรอพี่30เลยเหรอ
อืม
โอ้
30อะถึงอยู่ มันมีคนมาเพิ่มด้วยอะหลังๆอะ
เหรอ
ก็เลยแบบ นะ วันนั้นก็ไม่ถ่ายรูปอะเล่นดีกว่า
จะได้เจอกันเมื่อไหร่อะ
โอเคหนึ่งสองสามจะได้เจอกันเมื่อไหร่
กระทั่งกลางป่า
หุบเขาไปไหน มืดแล้วอยู่จนฟ้ามืดเลยใช่ไหมคะ ต้องมีคนจำน้องซานได้แน่ๆว่าน้องซานเคยออกคลิปกับเราแล้วตอน มา2คลิปแล้วปะ
สองคลิป
หรือ3 2
กี่คลิปวะ
แต่รู้ว่ามียายบ่าแล้วก็มีที่พี่ไปถ่ายในงาน อะไร เธออะไรของเธอ เธอจะมีอะไรกับเรา เฮ้ยเฮ้ยอะ ยิ้มอะไร ยิ้มยิ้ม ผู้ชมทุกท่านคะ คือว่า ไปถ่ายรูปมาลืมทำ Q&A เอาเป็นว่าเราขอตอบในร่างมักเกิลแบบนี้แล้วกันนะคะ ถ้าคำถามไหนซ้ำ ขออนุญาตข้ามนะคะ โดยเราจะมาเริ่มคำถามข้อแรกเลยก็คือ พี่ว่านอยากคอสตัวละครอะไรมากที่สุด ตอนนี้ อยากคอส เอเนี่ยของ KDA จากเกม LOL นะคะ Set the Badass เขาเป็นใครหรอ ก็อยากคอสทุกตัวเลยนะ เกินไปปะ เฮ้ย พี่ว่านขอพ่อและแม่คอสเพลย์ยังไงคะ ตอนเด็กๆก็ขอทุกวันเนี่ยแหละก็ ไม่เชิงขอทุกวันก็เหมือนอธิบายกับเขาว่าเราอยากคอสเพลย์ใช่ไหม แล้วก็อธิบายกับเขาว่า เดี๋ยวหนูจะเก็บเงินเองนะ คือเราเป็นสไตล์ที่แบบว่าไม่ใช่ที่แบบพ่อซื้อชุดให้หนูหน่อยแม่คะซื้อชุดให้หนูหน่อยได้ไหมหนูอยากคอส แต่ว่ามันเป็นการที่ เราเก็บเงินเอง แล้วก็ ซื้อของเอง แล้วก็แต่งตัวเลย แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้พ่อดู พ่อคะหนูคอสเพลย์เป็นไงบ้างคะ สวยวะ อย่างนั้นเลยทำมาเรื่อยๆจน พ่อก็รู้สึกว่าเขาเริ่มเปิดใจมากขึ้นเรื่อยๆจนเขายอมรับโอเคได้อะไรเงี้ย เมื่อก่อนก็ขอไปงานคอสนะ บางงานก็ไม่ให้ บางงานก็ให้ไป จนแบบทุกวันนี้ก็อยากไปก็ไปเถอะ แชร์วิธีเก็บเงินซื้อชุดคอสให้หน่อยได้ไหมคะ วิธีเก็บเงินซื้อชุดคอส ทำไมเสียงรถมันดังจัง แชร์วิธีเก็บเงินซื้อชุดคอสอย่างแรกหนูก็ต้องบริหารในการเก็บเงินของตัวเอง หนูได้มาเท่าไหร่ หนูเก็บเท่าไหร่ และหนูกินเท่าไหร่ หนูถึงจะ พอในแต่ละวัน ได้มา100กินข้าวกลางวัน30ตอนเช้าก็กิน30ตอนเย็นกิน30ก็90 บาทแล้วนี่หว่า เก็บวัน10 บาทก็ได้นะ อะไรประมาณนี้คือ อันนี้แค่ยกตัวอย่าง สมมติได้วันละ100อะไรอย่างนี้ control หรือไม่ก็ถ้าไม่อยาก เสียเงินกินข้าวกลางวันก็ทำกับข้าวที่บ้านไปกินเอง ประหยัด พี่มีชุดคอสตอนนี้กี่ชุดแล้ว เมื่อก่อนมีเยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือขายแบบทิ้ง ลดทิ้งไปหมดแล้ว เพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าจะได้คอสอีกเมื่อไหร่ก็ขาย ตอนนี้ก็มีไม่กี่ชุด ชุด2ชุดเอง เราก็จะแบบส่วนมากก็จะไป เช่าชุดจากร้านที่มันมีบริการให้เช่าใน Facebook เยอะมากๆ แล้วก็ดีมาก ใส่คอนแทคเลนส์ครั้งแรกเมื่อไหร่ ตอนป.6 ค่ะ น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่คะ น้ำหนัก อิงจากตอนนี้ก็คือ 43 สูง 159 ค่ะ ขอว้าพี่อิ่ม เดี๋ยวแปะให้ เราก็เริ่มคอสเพลย์ตั้งแต่ตอนไหน เอาเงินซื้อของคอสเพลย์จากที่ทำงานพาร์ทไทม์หรือเปล่า เริ่มคอสเพลย์ถ้าเอาเป็นจริงๆจังก็คือตอนเข้ามหาลัยปี1นะคะ เอาเงินซื้อคอสเพลย์จากที่ทำงานพาร์ทไทม์หรือเปล่า ใช่ ทุกวันนี้ก็ทำพาร์ทไทม์อยู่เก็บเงิน พี่อายุเท่าไหร่คะ ตอนนี้พี่อยู่ อายุเท่าไหร่วะ อ๋อ 21 พี่อยู่ปออะไรคะ ปอ ปริญญาตรี ปีที่4แล้ว ปีหน้าก็จบแล้วล่ะ ไม่ได้เปอร์นะ แต่ว่า สาขาเราเรียน5ปีค่ะ เป่าหูเพื่อนให้มาคอสยังไง ก็สุยให้เพื่อนดูการ์ตูนก่อน เดี๋ยวมันก็อยากคอสเอง พี่ชอบอนิเมะเรื่องอะไรที่สุดคะ โอ้โห เยอะอะ เยอะอะ เอาเป็นว่า เดี๋ยว แปะรูปยกตัวอย่างแล้วกัน พรึง โอเค พี่มีแรงบันดาลใจอะไรถึงได้มาแต่งคอสเพลย์คะ ก็แบบดูอนิเมะ ดูการ์ตูน แล้วเราก็ชอบ เราอยากจะ แต่งตัวละครเป็นตัวนั้น อย่างเราเจอ เอาเป็นอย่างเรื่องยายบะใช่ไหม kimetsunoyaiba ดาบพิฆาตอสูร คานาโอะ ตัวละครชื่อคานาโอะ น่ารักจังเลย อยากคอส อะไรอย่างเงี้ย เราอยากเป็นน้อง อะไรอย่างเงี้ย อยากแต่งตัวแบบนี้จัง ถ้าฉันแต่งตัวแบบนี้ จะออกมาน่ารักแบบในการ์ตูนไหมนะ มันเป็นความรู้สึกอย่างนี้มากกว่า พี่คอสตัวละครไหนแล้วพี่ชอบมากที่สุดจากเรื่อง หรือเกมคะ พี่คอสตัวละครไหนแล้วพี่ชอบมากที่สุด รู้สึกว่าจะชอบคอสตัวผู้หญิง เพราะรู้สึกว่า มันเข้ากับเรา เพราะเราเป็นผู้หญิงด้วยแหละ เราคอสผู้หญิง แล้วเราแต่งเป็นผู้หญิง แล้วเราก็เป็นผู้หญิงด้วย งงไหม ไม่งงนะ นั่นแหละมันก็เลยรู้สึกฟินๆมาก ตอนนี้ชอบที่ผ่านมาคือคอสเป็นพลานามิกจากอาร์คไนท์นะคะ รู้สึกว่ายังชอบอยู่เลย เวลาพี่คอสเพลย์พี่ไปถ่ายรูปที่ส่วนไหน รองับ เช่นสตูอะไรอย่างนี้ ก็ตามสตูนะคะ สตูดิโอที่เขาถ่ายรูปใน ตอนพี่อยู่เชียงใหม่ก็ในเชียงใหม่ หรือไม่ก็ไปถ่ายตามสถานที่ต่างๆที่มันสวยงาม อะไรอย่างนี้อย่าง เช่น วันนิมานแต่ว่ามันต้องขออนุญาตก่อนนะ ชุดคอที่แพงที่สุดกี่บาทหรอก็ สี่เกือบ5,000เลยนะ 4,000 5,000นี่แหละ ตอนนั้นคอสเป็น โดเมกิจากเรื่ององเมียวจากเกมองเมียวจิค่ะ เพราะว่าชุดมันแบบ วิกก็ยาวชุดก็อลังอย่างเงี้ยรายละเอียด detail ก็เยอะ ตัวละครที่พี่คิดว่าคอสง่ายและยากที่สุด คอสง่ายที่สุด หรอมันก็ไม่ง่ายทุกตัวแล้วก็ไม่ยากทุกตัวนะแต่ว่าถ้าสำหรับ เราก็คือคอสง่ายก็คือคอสเป็นผู้หญิงเพราะเราเป็นผู้หญิงเราคอสผู้หญิงมันเลย คอสยากคือผู้ชายทำยังไงจะแต่งหน้าออกมาให้ดูดีและหล่อเหมือนในการ์ตูน พี่คิดยังไง ถึงมาทำ YouTube ก็ไม่มีอะไรค่ะแค่อยากแชร์ประสบการณ์ ดีๆให้กับทุกคน <laughs> พี่คอสเพลย์ตั้งแต่ตอนไหน มหาลัยปีหนึ่งพี่คอสเพลย์มากี่ตัวแล้ว โอ้ ต้องนับด้วยเหรอ ก็เยอะอยู่นะ หลายปีมาแล้วมันคอสหลายตัวฉันจำไม่ได้ รู้สึกยังไงกับการคอสเพลย์คะรู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้แต่งถ่ายรูปโดยเฉพาะการถ่ายรูป พอเราดูรูปที่เราถ่ายแล้วมันออกมาสวยมันมาสวยมากฉันก็รู้สึกว่า happy ค่ะมีรูปสวยๆในเครื่องอ๋อนั่นฉันนี่นะอะไรอย่างนี้ พี่ซื้อชุดคอสเพลย์จากไหนคะ ตามร้าน pre ใน Facebook ทั่วไปเลยมันมีร้านให้คุณเยอะมากๆเลยนะ มันมีหลายร้านนะแค่พิมพ์แบบค้นหาแบบ pre ชุดคอสเพลย์อย่างเงี้ย pre order มันก็จะมีร้านขึ้นมาให้แบบน้องๆได้เลือกเลยนะคะ พี่ชอบซื้อร้านชุดคอสเพลย์ร้านไหนมากที่สุดมันแล้วแต่ร้านอ่ะ แต่ละร้านคือ detail ไม่เหมือนกันบางที บางชุด ร้านหนึ่งดีกว่าร้านหนึ่งไม่สวยเลยพอเปลี่ยนเป็นตัวละครจากเรื่องอื่นเป็นชุดตัวละครอื่นจากการ์ตูนอื่นร้านนี้คราวที่แล้วที่สวยก็ทำไม่สวยไอ้ร้านที่ไม่สวยคราวที่แล้วก็สวยเนี่ยมันแล้วแต่ร้านแล้วก็แล้วแต่ชุดด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องดูทุกครั้งนะคะ ประมาณนี้แหละเนาะ ยาวแล้ว ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกัน ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามตอนนี้เราตอบคำถาม Q&A แล้วนะ แล้วก็ ถ้าเราตอบช้าอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้คือแบบ ติด ธุรกรรมในชีวิตเยอะมากเรื่องเรียน เรื่องรักไม่มีโสดค่ะ นะคะแล้วก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบาย